ลูกพี่ก็กิน น้องก็กิน
ของกะปิทั้งนั้นเลยเนี่ย
แซบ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  โอ้โหเลียกันอือหือ คนพากย์ก็ปัญญาอ่อน กินกันน่าฮักน่าฮัก น่าฮักน่าฮักเห็นไหมฮะ เอา มองไม่เห็นหัวเห็นหาง
รถมันจอดเต็มนะแต่ไม่เห็นมีคน
มันตั้งใจกินกันเนี่ย เอามุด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  ขยับออกมาหน่อยสิจ๊ะที่รักอ่ะ โอ้โหตามกันตลอดเลย น่ารักจริงจังนะเนี่ย โหแชทไม่เงยหน้าหายใจบ้างเนี่ย
ขู่น้องด้วยอ่ะยักเขี้ยวใส่น้อง
ฮะเดี๋ยวจะโดนหัว